ร้านถ่ายรูปไง
ใช่ถ่ายไหม ถ่ายไหมทุกคน
มีรูปกับพี่สักรูปปะล่ะ
ใช่เอาไหมคะ อ้าวพูดจริงไหมเนี่ยอยากถ่าย
ว้ายรูปคู่เหรอ
ใช่
ตายแล้วเขิน
<laughs>
แล้ววันนี้แต่งหล่อมาซะด้วยไง
นี่
ピカピカ。
ได้แล้วมาติดอ่ะอ๋อที่คาดหัว
ใช่มันสามารถแต่งได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมยุ่งอ่ะ
อ้าว <laughs> น้องก็ได้
อุ้ยได้แล้วละพอเนี่ยผมไม่ยุ่งแน่ปะ
น่ารักจริงนะทุกคน
นี่ไงหัวตายสีชมพูไงมาใส่กับพี่
ピカピカ。
อ่ะแบบเนื้อตั้งหรือแนวนอนเนื้อตั้งดีกว่าไหม นี่สวย
หัวใจหัวใจหัวใจ
<laughs> 10รูปเลย
ピカチュウ。ピカピカピカ。
ไม่มีอะไรค่ะเขินเฉยๆน่ารักมากเลยอ่ะแต่ง
อ่า
อันนี้คือ อ๋อไว้ได้ด้วยเหรอจริงป่ะ
ใช่จริง
นี่เจ๋งว่ะเพิ่งรู้เนี่ย
มันน่ารักดี
ไปถึงพี่ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉา
สวยมาก
ピカピカ。
มาดูกันว่าของใครจะหายก่อนกัน
อ่าใช
เออ
่